ตอนนี้กำนันสอนตายแล้วนะครับ คุณลิ้นจี่เป็นอิสระแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะ
นางลิ้นจี่นางหนอนบ่อนไส้ แกทรยศพ่อกำนัน
นี่ แกจะเอะอะโวยวายทำไมฮะ ทำเป็นซ่าไปหน่อยเถอะ ตอนนี้แกเป็นหมาหัวเนี่ยเราจะบอกให้ ใช่ไหมคะเสี่ย
หมาหัวเน่าอะไรวะ เฮ้ยแล้วนี่มาขังข้าทำไมเนี่ย
เอ้ไอ้ยอด แกจำไม่ได้เหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ <laughs>
ไอ้ยอด เมื่อวานเนี้ยเองเป็นคนบุกไปฆ่ากำนันสอน ตำรวจเนี่ยเขายังบอกว่าเองกับนางสิงห์ชุดดำเป็นพวกเดียวกัน
ไม่จริง ข้าไม่ได้ทำร้ายพ่อกำนัน ข้าไม่ได้ฆ่าพ่อกำนันนะเว้ย
เราไปกันเถอะจ้ะ
ไม่จริง
ไม่ค่ะ
เฮ้ยข้าไม่ได้ฆ่ากำนันสอนนะเว้ย ไม่จริง พ่อกำนันตายแล้ว
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า